สวัสดีครับพี่พี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยหกล้อดำ Channel ครับ มาดูรถตักครับ เทอร์โบมีปัญหา เป็นอย่างไรเอ่ยเทอร์โบแตกครับ นี่ช่างก็มารื้อออกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่รื้อเทอร์โบออกไปแล้วครับ นี่ครับ ลูกใหม่ครับ หมื่นกว่าบาทหมื่นสอง นะครับ ดูของอะไรเนี่ย ของอิซูซุ นะครับ ที ดี ศูนย์ สี่ เอช นี่นะครับ ลูกใหม่ครับ มาดูลูกเก่าครับ ลูกที่ถอดออก นี่ครับ ลูกเก่าครับ นี่ครับ แกนหลวมครับ นี่โยกได้เลยครับ สาเหตุที่ทำให้ใบเทอร์โบแตกครับ นี่โครงอันนี้โครงหลัง แตกครับ ทำให้ เทอร์โบใบแตกครับ ไม่มีกำลังนะครับ น้ำมันเครื่องดำ รถตักเล็กครับ นี่ยางเล็กๆ อันนี้ของเสียเพลินครับ ไทยทีวีซับ อยู่ที่ลานมันครับ มีชาวบ้านเอามันมาขายอยู่ช่วงนี้ ขุดหนีฝนครับช่วงนี้ วันนี้ น้องเราดำ Channel จะมาเอาทรายครับ นี่ครับ งาน เอาไปงานบุญครับ งานบุญวัด ของหมู่บ้านของน้องหกล้อนี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูตอน ช่างใส่เทอร์โบครับ
นึกว่าแม่งเขายังบ่ถอด
อ๋อ
ไปบางหันเตียวบางหันเขายังบ่มาถอดนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงบ่โดนหรอกมั้งเปลี่ยนแต่แปลงแต่ตัวนี้
เอ้ย ครับ พอดีแหละ
เอาเดี๋ยวไปซอยเข็นกันน้ำกันคนละเที่ยวให้เต็มให้หมดนะ
เอาไปลงวัด
ไปลงวัดบ้านเฮาแหม
อ๋อครับ
ว่าให้เขาไปวัดเลยมื้อนั้นเขามาฮอดทุ่มนึง ก็เลยดึกแล้วเออพวก
พ่วงนะ อ๋อ
ก็เลยต้องเทลงอยู่นี่ รถจีน แข็งยังแข็งแต่เหล็ก เครื่องมันแข็งดี
<laughs> เอออันนี้อันนี้ยี่ห้อยังนะ
ไอ้
ไซก้าบ่
ไซจี้
ไซกี้
ไซจี้
อะไร
ไซจี้แต่ว่าบริษัทแม่มันในไอ้ลุงปอง
เซ้ง
โตลุงปองเอามาใหม่นี่แข็งกว่านี้
อะไรอันนี้รถจีนครับ ฮะรถจีนเนาะ เครื่องยนต์ สี่สูบ
นี่สี่สูบเจ็ดสิบสี่แรง
เจ็ดสิบสี่แรง
ยังสูงกว่า เจ เอช หกสาม
ยกสูงป่ะ ไอ้นี่ล่ะไอ้ยี่ห้อนั่นล่ะ ยี่ห้อนึงล่ะไอ้ที่ว่าเรื่องนานในไทยเนี่ย
แชมป์
โอ้ ดูเสียเพลินใช้รถตักครับ <laughs> ดูน็อตครับ โอ้ยเพิ่นลืมดูบ้างนี่เออเนี่ย ตายตัวแล้วครับเนี่ย ใช้กระทะวิ่งกับดุมเลยครับเนี่ย โอ้ ยังไม่สังเกตหรือเปล่าครับ ครับ เราเห็นเราก็ต้องเตือนแกก่อนครับอันตรายครับนี่ ล้อล้อน้ำหนักด้วยนี่ล้อหน้าด้วย นี่ ถ้าล้อหลุดนี่มีพลิกคว่ำได้นะครับเนี่ยถ้ายกสูงนี่ครับ อืมเสียเพลินเกือบแล้วเนี่ย ต้องให้ยิงน็อตมัน ล้อหลังไม่เท่าไรครับ เวลายกเวลาตักล้อหลังก็เบาหน่อย รับหนักหน้า แต่ล้อรับหนักเลยครับน็อตคลายหมดเลยครับ โอ้ดูดู ดูล้อฝั่งนู้นก่อนครับ ฝั่งนี้ยังแน่นอยู่ครับ มาดูเทอร์โบเก่าก่อนครับ ช่างยังไม่มาครับ คลิปนี้ต้องขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูตอนใส่คลิปต่อไปครับ คงใส่ไม่นานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ